พอกันทีกับดีลแลกประเทศที่เอาความทุกข์ยากเลือดเนื้อชีวิตของคนไทย แลกกับอำนาจของตนเองและครอบครัว ได้เวลาล้มดีล 24 มีนาคมนี้ เมื่ออยากกลับบ้านมาเป็นใหญ่โดยไม่ยอมติดคุกเลยแม้แต่วันเดียว ถึงกับต้องยอมทำสัญญาปีศาจทำดีลแลกผลประโยชน์ประเทศ ผลประโยชน์ประชาชน
ไม่โอเคกับการที่พวกมึงหลอกประชาชนแบบนี้กูไม่โอ
เพื่อให้ตนเสวยอำนาจได้คืนทรัพย์สินเดิม เพิ่มเติมทรัพย์สินใหม่ มีกินมีใช้ทั้งครอบครัวและบริวาร
สวัสดีค่ะ
นายกที่ดีกับนายกที่เรามี แตกต่างกันราวฟ้ากับเหว ขาดทั้งวุฒิภาวะ ขาดความสามารถ ขาดเจตจำนงทางการเมือง ไม่สน4สน8ลอยตัวอยู่เหนือปัญหาไปวันๆ
เข้าใจความเป็นดิฉันด้วยค่ะ ซึ่งเป็นนายก Gen Y
นโยบายที่เคยวาดฝันเอาไว้ถึงดวงดาว วันนี้แม้แต่ยอดมะพร้าวก็ไปไม่ถึง
ปิดสวิตช์สว ปิดสวิตช์3ปคนไทยมีกินมีใช้ มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันค่ะ
เศรษฐกิจไม่กระเตื้อง
จากดิจิทัลวอลเล็ตกระแทกเข้าไปในระบบเศรษฐกิจ
นิติรัฐล่มสลาย องค์กรอิสระกลายเป็นเครื่องมือกำจัดศัตรูทางการเมือง ปฏิรูปกองทัพ ถอยหลังลงคลอง
ทันทีถ้าเราเป็นรัฐบาลเราจะขอความเมตตานะคะจากศาลเพราะว่าตอนนี้มันถูกดึงมาเป็นเกมการเมือง อันนี้คือสิ่งที่พรรคเพื่อไทยไม่ได้สนับสนุนเรื่องนี้
จากพรรคประชาธิปไตยกลายเป็นพรรคตบัดสัตว์ปวารณาตนกลายเป็นบริวารคอยระวังหลังให้ประยุทธ์เก็บกวาดซากความเสียหายจากยุคคสช.
สมัครใจค่ะสมัครใจไม่งั้นต้องลากมันไม่มีการลากเขาเดิน
ประเทศสหรัฐคว่ำบาตรวีซ่า
กรรมาธิการยุโรปมากดดัน Free Trade Area ไทย
พอกันทีกับดีลแลกประเทศที่เอาความทุกข์ยากเลือดเนื้อชีวิตของคนไทย แลกกับอำนาจของตนเองและครอบครัว ได้เวลาล้มดีล 24 มีนาคมนี้